สวัสดีครับ
สวัสดี
พบกับ
สวัสดี ได้แล้ว
วันนี้พบกับนิวตันนะครับ ทำกระทงนะครับเป็นกระทงหลงทางหรือเปล่า ไม่นิวตันทำมาจากที่
โรงเรียน
โรงเรียนอนุอะไร
บ้านดึงครับ
1/1นะครับวันนี้ทำกระทงมาจากต้นกล้วยนะครับมีดอกไม้ ดอกดาวเรืองนะครับมีดอกกล้วยไม้นะครับมีธูปเทียนพร้อมที่จะไปลอยกระทงกันแล้วนะครับ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกัน
นิวตันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอายังไม่พร้อมเลยอาการยังไม่พร้อมเลยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว Let's go
ตอนนี้เราได้กระทง มาแล้วนะครับเรากำลังจะเดินลงไปลอยกระทงที่คอนโดของเรานะครับผมเอานิวตันกดลิฟต์เลยกดลิฟต์มาแล้วนะครับ ไปเลยครับขึ้นลิฟต์เลยครับมาแล้ว มาแล้ว มายัง อ้าวมันลงไปซะแล้ว เดี๋ยวรอลิฟต์มาใหม่ อ้าวไม่ถือเดินเหรอลูกป้าป๊าถือให้มาเดินมาเดินมาเร็วๆตอนนี้ก็คือบรรยากาศที่เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ มีจัดงานอยู่ที่คอนโดนะครับ มาเลยครับลูกอยู่ไหน อยู่ไหน เอาเร็ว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  อาจจะไปไหนแล้วนะ วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้แล้ว โอ้ยฝนมันตก ฝนมันตกเลยนะวันนี้ เอาเร็วเร็วเดินมาเดินมาเดินมาครับ เอาหนึ่งสองสามวิ่ง ไป มาแล้วครับมาลอยกระทงกันเลยนะครับ นั่งลงครับนั่งลงยองยอง ยอง มาแล้วนะครับ เอาอธิษฐาน อธิษฐานเลยครับ สาธุขอให้เรียนหนังสือเก่งๆอย่าดื้ออย่าซน บ้านเราสอนง่ายนะ โอเคไหม เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย วางลงวางลงเองวางลงเอง ปล่อยเลยลูกปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันลอยเองเดี๋ยวมันลอยเอง มันเอียงหน่อยมันเอียงหน่อย นี่ นี่ มันไม่ล้มมันเอียงเฉยๆ มันเอียงเฉยๆ เรียบร้อยแล้ว โอ้โหนั่นไฟไหม้นั่นไฟไหม้แล้ว นั่นไฟไหม้